คลังเล็งกู้ฉุกเฉินเยียวยาโควิดหนึ่งล้านล้าน สวัสดีครับอยู่กับผมนายมารุตกับช่อง TOUKEN SOGOOD อีกเช่นเคยนะฮะก่อนอื่นนะฮะเป็นธรรมเนียมกันเลยทีเดียวอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ไปตามข่าวนี้กันเลยดีกว่านะคลังจะกู้อีกแล้วนะฮะ คลังเผยอยู่ระหว่างหารือเบื้องต้นเกี่ยวกับการกู้เงินฉุกเฉิน วงเงินอีกหนึ่งล้านล้านบาทเพื่อนำมาเยียวยาเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบเศรษฐกิจระลอกใหม่ ด้านสบน.ระบุหากจำเป็นต้องกู้ในวงเงินดังกล่าว รัฐบาลจะต้องขยายกรอบการก่อหนี้สาธารณะเกินเพดานนะฮะซึ่งแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยอีกเช่นเคยว่า กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างศึกษาแนวทางที่จะกู้เงินเพิ่มเติมเพื่อนำมาใช้เยียวยาเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดเช่นเคยโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้เนื่องจากวงเงินที่ใช้ในการเยียวยาจากพรก.เงินกู้ฉุกเฉินหนึ่งล้านล้านบาทนั้น เหลืออยู่เพียงกว่า สองแสนล้านบาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งมองว่าอาจจะไม่เพียงพอไม่พอแน่นอนครับได้หารือกันเบื้องต้นว่าวงเงินกู้ใหม่นั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านล้านบาทเท่ากับวงเงินกู้ฉุกเฉินที่รัฐบาลได้กู้มาเมื่อปีที่แล้วนั้นอย่างไรก็ตามแนวทางการกู้นั้นยังเป็นการหารือในเบื้องต้นเท่านั้นครับ ผมว่ากู้แน่นอนนะคลังไม่มีเงินพอที่จะมาเยียวยาประชาชนอีกแล้ว แหล่งข่าวกล่าวว่าเมื่อเกิดเหตุระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ทำให้รัฐบาลมีความจำเป็นจะต้อง หาเงินมาเยียวยาเศรษฐกิจซึ่งขณะนี้ในหลายจังหวัดก็มีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของกรุงเทพมหานครที่ประกาศล็อกดาวน์ในหลายกิจกรรมทางเศรษฐกิจซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมธุรกิจและแรงงานต่างๆซึ่งก่อนสงกรานต์นะฮะเขาบอกว่าเราประเมินว่าวงเงินที่มีอยู่ สองแสนล้านน่าจะเพียงพอสำหรับการออกมาตรการดูแลเศรษฐกิจรอบนี้แต่ขณะนี้นั้นตัวเลขการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นทุกวันฉะนั้นวงเงินที่เตรียมไว้อาจไม่เพียงพอส่วนด้านนางแพรติเซียนะฮะมงคลวณิชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะทางสบน.ยังไม่ทราบเกี่ยวกับแนวนโยบายในการกู้เงินดังกล่าวแต่หากจะต้องกู้จริงๆรัฐบาลจะต้องมีความสามารถตอบได้ว่าขณะนี้รัฐบาลไม่มีวงเงินในการที่จะนำมาเยียวยาเศรษฐกิจอีกแล้ว และจะนำเงินดังกล่าวไปทำอะไร เพื่อวัตถุประสงค์อะไรนอกจากนี้จะต้องมีการหารือในคณะกรรมการวินัยการเงินการคลังที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อขยายกรอบเพดานการก่อหนี้สาธารณะอีกด้วยนะฮะ ทั้งนี้เนื่องจากหากจะต้องมีการกู้เงินในวงเงินดังกล่าวจริงสัดส่วนหนี้สาธารณะที่เราเคยประเมินไว้ว่าในปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี จะต้องเพิ่มขึ้นหรือเกินกรอบความยั่งยืนทางการคลังที่กำหนดไว้ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นั่นเอง ทั้งนี้ระดับหนี้สาธารณะของไทยได้ทยอยปรับสูงขึ้นจากระดับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี หลังจากรัฐบาลได้กู้เงินฉุกเฉินวงเงิน หนึ่งล้านล้านบาท ซึ่งถือเป็นความจำเป็นเนื่องจากนำมาใช้เพื่อดูแลสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนื่องจากวงเงินในงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีไม่เพียงพอแล้วนะครับ และเธอกล่าวเสริมด้วยว่าในภาวะที่เกิดวิกฤตการก่อหนี้สาธารณะที่สูงขึ้นเป็นสิ่งที่จำเป็นและยอมรับได้ ขณะที่ระดับหนี้สาธารณะไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นั้นเป็นกรอบที่เรากำหนดสำหรับภาวะเศรษฐกิจในยามปกติ ทั้งนี้หนี้สาธารณะของไทยทยอยปรับสูงขึ้นนั้นเป็นทิศทางเดียวกันกับประเทศอื่นๆทั่วโลก ซึ่งทุกประเทศได้ก่อหนี้เพื่อนำมาใช้จ่ายในสถานการณ์เดียวกัน ทำให้ระดับหนี้สาธารณะสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยประเทศในกลุ่มเอเชียนั้นระดับหนี้สาธารณะเฉลี่ยก็อยู่ในระดับสูงเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ประเทศไทยยังอยู่ในกรอบที่ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะฮะ นี่ก็เป็นยอดตัวเลขที่เรามีหนี้สินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเกือบ แค่นี้ก็เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะครับ การบริหารของพวกลุงนะฮะ ยังไงก็ทบทวนตัวเองด้วยนะ หลังจากกู้มาแล้วใช่ไหมฮะ หนึ่งล้านล้านถ้าผมจะไม่ผิด นี่จะกู้อีกแล้ว หนึ่งล้านล้านบาท คุณคิดนะฮะ เงินตัวนี้ ที่กู้มารอบแรกมีประโยชน์แค่ไหน สำหรับท่านที่ได้รับการเยียวยา ก็จะดีใจว่า โอ้ยลุงใจดีลุงแจก มันเงินภาษีครับ เขาไม่ได้แจกคุณนะฮะ คุณก็ต้องเสียภาษีนะ ซึ่งถ้าโควิดหมดเนี่ย ภาษีแวกก็จะขึ้นนะ อย่าดีใจนะ นะฮะ มันไม่ใช่สิ่งดีและต้องดีใจที่เราต้องกู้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 นะฮะ อย่างนี้ฝากทุกท่านไปคิดด้วยฮะ คนที่ดีใจว่าโอ้ยเขาแจกแล้วแจกแล้ว ไม่แจกดีกว่าครับ ทำงานทำการและโควิด หายไปจากโลกนี้ไวๆนะฮะ ประเทศไทยไวๆ แล้วก็มีผู้บริหารผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ดีๆ มีความคิด มีระบบที่ดี อันนั้นจะดีที่สุดครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ เราจะชนะไปด้วยกันนะฮะ ประชาชนชาวไทย สวัสดีครับ